ดีค่ะกันเองนะคะ วันนี้กันก็จะมารีวิวมินิมาร์ทนะคะ ซึ่งเราเคยแบบรีวิวไปแล้วหนึ่งปีที่แล้วเนาะ อันนี้ก็ผ่านไปปีกว่าแล้ว ก็จะมาอัปเดตให้ดูว่าอ่ามีอะไรคืออ่าเขาเรียกอะไร มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะคะ สภาพร้านอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวพาไป hometour เขาเรียก hometour อ่ะไปรีวิวแล้วกันค่ะ อันนี้นะคะ บรรยากาศหน้าร้าน <laughs> นี่คุณพ่อ มีลูกค้ามาแล้ว หน้าร้านของเราที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ ตรงนี้นะคะ เก้าอี้ที่แรกเอ่อจะเป็นเตียง เตียงไม้ของคุณแม่กันก็ออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นโต๊ะนั่งแบบนี้นะคะ มันจะได้ดูสะอาดสะอ้าน เดี๋ยวพาดูรอบร้านก่อนแล้วกันว่า รอบรอบร้านมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง <laughs> มีถุงใส่ขยะด้วยนะคะอุ้ยต้นมะม่วงคือ ต้นมะม่วงก็คือยังดก ดกดีเหมือนเดิม ข้างร้านก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เหมือนเดิมยังเหมือนเดิมอยู่ หลังร้านหลังร้าน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะอ้อแล้วก็มันจะมีฝ้า เดี๋ยวกันชี้ให้ดู เหมือนอยู่ผ่านไปนานๆอะเราก็จะเห็นว่าไม่แน่ใจว่าในกล้องมันเห็นไหม เดี๋ยวไปดูด้านหน้าดีกว่าค่ะนี่ด้านข้าง ด้านข้างก็ยังรกเหมือนเดิม <laughs> รกเหมือนเดิม
แล้วกัน
รกเหมือนเดิม
ของ
ตืด
ลงเท่าละลงพงน้องขอนพลงเท่าละสามหมื่น
โอ้ <coughs> ตืดตืด <laughs> เดี๋ยวคุณลูกขอรีวิว อันนี้แป๊บหนึ่ง ตรงนี้นะคะ ฝ้าเห็นไหม มันน่าจะแบบน้ำมันซึมมันเลยเป็นแบบเนี้ย กันไม่แน่ใจว่าฝ้าที่อยู่ด้านนอกอ่ะเขาควรใช้เป็นฝ้าที่มันแบบกันน้ำหรือเปล่า อันนี้เหมือนเขาเอาช่างอะค่ะ เหมือนเขาเอาฝ้าที่แบบทำฝ้าภายในอะมาทำภายนอกให้เรามันก็เลยแบบเป็นแบบนี้ โอเค ไปดูข้างในร้านกันเลยดีกว่าค่ะ ขอทางเลยค่ะคุณพ่อ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมหรือเปล่านะ กันจำไม่ได้ก็จะมีราวแขวนผ้าเอาไว้ขายเสื้อผ้ามือสอง ก็เป็นเสื้อผ้าของกันเอง แล้วก็รับมาจากตลาดที่เคยที่เคยไปตลาดปัฐวิกรณ์นะคะ <laughs> ไปดูคลิปได้นะ ก็คือไปซื้อเสื้อผ้ามือสองมา แล้วก็มันเอามาขายนะคะมาด้านหน้าร้านนี้ก็จะมีตรงนี้ขายขนม อุ้ยคุณแม่เรียงขนมสวยมาก แล้วก็มีขายน้ำมันน้ำมันขวดด้วยนะคะ เอาดูด้านนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้โต๊ะเคาน์เตอร์ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ อ้อวันนี้วันที่การถ่ายเป็นวันที่หนึ่งนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ที่ร้านกันก็คือมีให้จับฉลากด้วยนะคะ นี่คือของที่กันเอามาให้ลูกค้าจับ ก็คือถ้าใครซื้อครบสองร้อยบาทกันก็จะให้มีสิทธิ์จับฉลากได้หนึ่งสิทธิ์นะคะ ของรางวัลเยอะแยะมากเลย ทางนี้ก็ยังเป็นตู้แช่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็ มีของเยอะขึ้น เพราะว่าเมื่อวานเพิ่งไปซื้อมา มาทางด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้กันบ้าง ก็เป็นชั้น วางของเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวให้ดูไปทีละด้าน ตู้ไอติมเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ของขายเหมือนเดิม อ้อแล้วก็ที่มีเปลี่ยนแปลง มีเปลี่ยนแปลงก็ของขายเยอะขึ้น <laughs> มีของมีหมอนของคุณแม่ หมอนว่าห่มตุ๊กตากันก็เอามาขายนะคะ ของขาย แล้วก็มีตรงนี้ที่เปลี่ยนไปนะคะ ตรงนี้ค่ะ ราวแขวนผ้าสีทอง อันนี้กันก็สั่งมาจาก Shopee แล้วก็ เอาราวอันเดิมที่มันเคยแบบตั้งตั้งตรงเนี้ยค่ะ เอาออกที่เอาออกเพราะว่า พอมันมีราวตั้งอย่างเงี้ยค่ะ ปุ๊บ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 แล้วมันก็ข้างล่างอ่ะ มันวางของไม่ได้ ร้านกันมันก็เล็ก มันก็เลยแบบพื้นที่เก็บของมันก็เลยจะน้อย พอเราเอามาแขวนอย่างนี้นะคะ มันก็เลยมีพื้นที่ พื้นที่เก็บของอย่างนี้ ตรงนี้นะคะ ราวก็เป็นราวอันใหม่ รับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ด้านล่างมันก็จะว่าง มันก็จะวางของได้ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตมาก อ๋อ เรามีติดกล้องวงจรปิดด้วย ตรงนี้ ก็จัดของ ไม่มีที่วางของวางลงมาจนถึงด้านล่างนี่เลยค่ะ ตรงนี้ โอเค สำหรับคลิปรีวิวมินิมาร์ทของการ อี พี สอง ก็น่าจะขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวไปช่วยพ่อขายของ เพราะว่านี้มีลูกค้ามาซื้อของนะคะ แล้วก็จะไปให้ลูกค้าจับฉลากด้วยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ มีลูกค้ามาพอดีนะคะ เราก็จะให้จับฉลากเดี๋ยว ตืด หมุนมาทางนี้ก็ได้ค่ะ ทางนี้
รถมันจะไปทางพัดลม
หรือจะกดสีดำตึ้งครั้งเดียวก็ได้ค่ะ
หมุนมัน
กดเข้าไปเลยเอานิ้วจิ้ม
กูบอกหมุนมา
เอานิ้วจิ้มอ่าพอแล้วพอแล้ว
พอพอ
ไว้คุณได้อะไรนะ
ได้
เอาได้ผ้าเช็ดตัวอีกแล้ว
โอ้ยผู้สาว
เอาเอาเอามาให้ให้ แกเลือกแม่
เอาสีอะไร ว่าหมา
ได้สองผืนเลย
จับสลากจับจับไม่พัดลม
อุ้ยไม่ได้พ่อจับใหม่ไม่ได้ อ่ะพ่อพ่อแล้วพอลูกค้ากดพ่อกดให้
ได้คนให้
เนี่ยอันเนี้ยตรงนี้อ่าโอเค
มานี่ลบที่ไหนลบไป
ไม่ไม่อันนั้นแหละวิธีลบเมื่อกี้
ว่ามัน